Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมการสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends WildRift อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะผมจะมาอ่าน patch ให้กับเพื่อนๆกันนะครับผมวันนี้จะเป็นตัวของ WildRift Patch หกจุดสอง ซี นะครับผมโอ้เราบอกเลยเลยว่าตอนนี้คือ แอล แอล เรานี่มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แล้วก็คลิปนี้ที่ออกมาช้าเนี่ยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ พอดีว่าผมเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลนะครับผมพอดีป่วยนิดหน่อยนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาอ่าน patch กันเลยครับ ก็อย่างที่บอกกันนะ ช่องผมนี่จะอ่านเฉพาะในส่วนของการ buff nerf แชมเปี้ยนไอเทมแล้วก็ rune เป็นหลักนะครับผม และส่วนอื่นๆเนี่ยผมจะขอข้ามไปนะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไป มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับสำหรับ patch หกจุดสอง ซี นะครับผม มากันที่ตัวแรกนะครับผมเป็นตัวของนาซัตนะครับผมนาซัตนะมีการปรับเปลี่ยนตัวของ skill ที่หนึ่งนะครับผม skill หลักหากินของเขานะ โดย skill นะเขาปรับเปลี่ยนประมาณว่าเมื่อใช้ความสามารถนี้เพื่อเอาชนะแชมเปี้ยนลูกสมุนขนาดใหญ่ monster ป่าขนาดใหญ่ความเสียหาย จะเท่ากับ สิบ กลายเป็น สิบสี่ อ่า ตรงนี้คนอาจจะงงว่ามันคืออะไร ก็คือ skill ที่หนึ่งของนาซัตนะครับผมเวลาเราใช้ skill หนึ่งทุบ minion ตายเนี่ยหรือทุบแชมเปี้ยนหรือป้อมปราการตายเนี่ยจะทำการชาร์จ stack damage ความเสียหายของ skill นี้ให้รุนแรงยิ่งขึ้นเป็นความเสียหายแบบถาวรนะที่เขาเรียกว่า stack กันนะครับผมก็แต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราฆ่าแชมเปี้ยนได้หรือ minion ปืนใหญ่นะครับผมหรือพวก monster ป่าขนาดไหนอย่างเช่นตัวของกบนะครับผมหมาตัวใหญ่ buff แดง buff ฟ้าหรือปูอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับผมจะนับเป็นสัตว์ป่าขนาดใหญ่เนาะหรือมังกรรีฟบารอนอะไรพวกนี้เราจะได้นะครับผมการชาร์จ stack ความเสียหายนะครับผมของ skill ที่หนึ่งมาสิบหน่วย แต่ตอนนี้มันปรับเปลี่ยนไปเป็น สิบสี่ หน่วย ซึ่งนั่นหมายความว่าตัวของนาซัตได้รับ buff นะครับผมเวลาทุบแชมเปี้ยนตายหรือทุบรถถังตัวใหญ่ตายเนี่ยบอกได้เลยว่านาซัตจะเก็บ stack ได้ไวขึ้นนั่นเอง ต่อมาครับมาที่ตัวของเซน่านะครับผมเซน่านะครับผมมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ status พื้นฐานนะครับผมความเสียหายจากการโจมตีพื้นฐานก็คือพลังโจมตีนะครับผมพื้นฐานตอนแรกอยู่ที่ ห้าสิบสอง ตอนนี้กลายเป็น ห้าสิบสี่ เพิ่มมา สอง หน่วยนะ แล้วก็สุขภาพพื้นฐานก็น่าจะเป็นพลังชีวิตนะครับผมตอนนี้นะครับผมตัวของเซน่านะมีเลือดอยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ปรับเป็น หกร้อย หน่วยแทนเพิ่มมา สามสิบ หน่วยนะก็ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับตัวของเซน่านะจะทำให้ตัวของเซน่าเนี่ยมีเรื่องของเลือดเยอะขึ้นในช่วงต้นเกมนะครับ ต่อมานะครับผมก็เป็นตัวของสกิล passive เซนนานะครับผมสกิล passive ของเซนนานะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ stack นะโดยเขาเขียนว่าเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีต่อมิ stack นะครับผมจากตอนแรกจะเป็น หนึ่ง ตอนนี้กลายเป็น หนึ่งจุดสองห้า แทน ก็ตัวของเซนนาเนี่ยได้รับการ buff นะครับผมในเรื่องของสกิลติดตัวแล้วก็ status พื้นฐานเลย ต่อมานะครับผมเป็นตัวของเจสนะครับผมเจสนี่มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะในเรื่องของ status พื้นฐานครับเขาบอกว่าความเสียหายโจมตีพื้นฐานก็คือพลังโจมตีพื้นฐานเนาะตอนแรกครับอยู่ที่ ห้าสิบแปด ตอนนี้กลายเป็น หกสิบสอง เพิ่มมา สี่หน่วยนะ แล้วก็ตัวของสกิลที่หนึ่งนะครับผมรูปค้อนแบบนี้อ่าน่าจะเป็นเดี๋ยวขออ่านแป๊บนึงนะครับโบนัสความเสียหายผ่านประตูเร่งความเร็วจากตอนแรกเป็น สี่สิบ ตอนนี้กลายเป็น สี่สิบห้า โบนัสความเสียหายต่อ monster ในป่าจาก ห้าสิบ กลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าในส่วนนี้นะครับผมน่าจะเป็นสกิลที่หนึ่งขั้นโหมดตีไกลนะครับผมก็คือสกิล Shock Blast นะครับผมที่มันยิงคลื่นพลังออกไปนะครับผมถ้าเกิดเรายิงแบบปกติเนี่ยมันก็คลื่นพลังมันก็จะเบาไม่ค่อยแรงแต่ถ้าเกิดยิงผ่านสกิลสามนะที่ทำการสร้างประตูเป็นเหมือนเส้นตรงๆถ้าเราวิ่งเข้าไปเนี่ยก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดเรายิงสกิลนี้ผ่านสกิลที่สามไปมันก็ทำการเร็วขึ้นขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนะครับผมในส่วนนี้เขาคือ buff นะครับผมสกิล Shock Blast ให้มีความสามารถในเรื่องของการที่พอพุ่งผ่านประตูนะครับผมสกิลที่สามเนี่ยทำให้ลูกกระสุนเนี่ยไวขึ้นนะจาก สี่สิบ กลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วความเสียหายต่อ monster ในป่านะครับผม ห้าสิบ แปดสิบ นะก็นั่นหมายความว่าเจสเนี่ยอาจจะกลับมาเล่น jungle ได้หรือเปล่าอันนี้ต้องมารอดูกันนะเพราะ buff แบบนี้คือเหมือนเอาต้องการให้เข้าป่าเลยนะแล้วก็โหมดตีใกล้นะครับผมสกิลที่หนึ่งนะความเสียหายต่อ monster ในป่านะห้าสิบกลายเป็น แปดสิบ buff มาแบบนี้ครับผมเหมือนต้องการให้เจสเข้าป่าเลยนะต่อมาครับเป็นสกิลที่สองนะครับผมในขั้นโหมดตีใกล้นะที่ทำการสร้างคลื่นสนามไฟฟ้านะรอบตัวสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับผมความเสียหายตอนแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยหกสิบ สามร้อยสี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบ กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อย สองร้อยแปดสิบ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ สี่ร้อยสี่สิบ นะก็เพิ่มมานะครับอย่างละ ยี่สิบ หน่วยนะโดยตัวของเจสเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะเอาเข้า jungle ได้ดียิ่งขึ้นนะจากความสามารถในเรื่องของการปรับให้เราทำความเสียหายต่อ monster ป่าได้แรงขึ้นเพิ่มถึง สามสิบ หน่วยเลย เป็นตัวของ Y นะครับผม Violet นะสกิลที่รับการปรับครับจะเป็นตัวของสกิลที่สามนะครับผมในเรื่องของการชาร์จต่อยนะครับผมที่สร้างแบบคลื่นพลังนะถ้าเกิดแบบว่าต่อยตัวหนึ่งแล้วมันก็จะมีคลื่นกระแทกไปโดนตัวหลังด้วยนะเวลาในการชาร์จเก็บ stack ของสกิลนี้นะครับผมตอนแรกครับจะอยู่ที่ สิบสี่ สิบสอง สิบ แล้วก็แปดนะตอนนี้กลายเป็น สิบเอ็ด สิบเก้า แปด นะครับผมตัวของ Y เนี่ยสกิลที่สามเนี่ยจะมีการ cooldown นะหรือการชาร์จ stack ไวขึ้นในช่วงต้นเกมแล้วกลับมาเท่าเดิมในตอนที่เราอัพจนเต็มนะ แล้วก็สกิล ultimate ของ Y นะครับผมมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ cooldown ตอนแรกนะครับผม cooldown อยู่ที่ เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ ตอนนี้กลายเป็น หกสิบ ห้าสิบห้า แล้วก็ ห้าสิบ นะซึ่งนั่นหมายความว่าตัวของ Y เนี่ยจะฟาร์มได้ไวขึ้นจากสกิลที่สามที่ชาร์จไวนะแล้วก็ ultimate เนี่ยผมกลับมาไวขึ้นนะจะทำให้ตัวของ Y เนี่ยมีความดุดันขึ้นในช่วงต้นเกมสามารถเดินเกมได้อย่างต่อเนื่องยิ่งขึ้นนะ ต่อมาเป็นตัวของ Kha'Zix นะครับผม Kha'Zix แค่เป็นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ skill พื้นฐานนะก็จะเป็น skill ที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขอพูดในส่วนของ status พื้นฐานก่อน ต่อมานะครับเป็นตัวของ Kha'Zix นะครับผม Kha'Zix นะได้รับการปรับนะในเรื่องของ status พื้นฐานนะตอนแรกนะครับผมพลังโจมตีของเขาอยู่ที่ห้าสิบสี่ตอนนี้กลายเป็นห้าสิบแปด Kha'Zix จะตีแรงขึ้นนะครับผมขึ้นขึ้นมาสี่หน่วยแล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับผมอ่าเทสตาเฟียนะ cooldown ตอนแรกอยู่ที่ห้า สี่จุดห้า สี่แล้วก็ สามจุดห้า นะตอนนี้กลายเป็น สี่จุดห้า สี่ สามจุดห้า แล้วก็สามนะแล้วก็มีการปรับในเรื่องของความเสียหายพื้นฐานด้วยความเสียหายพื้นฐานตอนแรกนะอยู่ที่หกสิบห้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบตอนนี้กลายเป็นเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบนะก็เพิ่มมาประมาณสิบหน่วยนะสำหรับ skill ที่หนึ่งของ Kha'Zix นะเรียกได้ว่า cooldown ไวขึ้นแล้วก็ปาดรัวขึ้นแรงขึ้นนะครับผมพอ อีโวแล้วก็จะยิ่งแรงกว่าเดิมอีกนะตัวของ Kha'Zix ปั๊บสอง patch ติดต่อกันมาแล้วนะ ต่อมาเป็นตัวของคาริสตานะครับผมคาริสตานะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ status พื้นฐานเหมือนกันนะ พลังโจมตีต่อเลเวลครับแต่ก่อนนะจะเพิ่มอยู่ที่ สี่จุดห้า ตอนนี้กลายเป็น ห้า หน่วยแทนนะ อันนี้จะแตกต่างจากที่ปรับมาหลายๆตัวนะอันนั้นคือพลังโจมตีพื้นฐานนะมันจาก ห้าสิบสี่ กลายเป็น ห้าสิบแปดอย่าง Kha'Zix เนี่ยแต่ตัวของคาริสตาเนี่ยจะแตกต่างก็คือพลังโจมตีต่อเลเวลที่เพิ่มขึ้นนะปกติพอเราอัพเลเวลมาใช่ไหมเลเวลหนึ่งก็ได้เท่านี้เลเวลสองก็ได้เท่านี้อ่ะเลเวลสองเราได้คือพลังโจมตีถาวรมา สี่จุดห้า อย่างนี้เลเวลสามก็ขึ้นมา สี่จุดห้า จนถึงเลเวลสิบห้า แต่ตอนนี้คือมันปรับทีละห้าหน่วยซึ่งนั่นหมายความว่า ขึ้นปุ๊บมันก็จะขึ้นได้ damage มาเลยห้าหน่วยถาวรถาวรประมาณนี้จนถึงเลเวลสิบห้าเลยนะก็ตัวของคาริสตาเนี่ยจะตีแรงขึ้นนะ แล้วก็ skill ที่สามนะครับน่าจะเป็น skill ที่สามนะความเสียหายต่อการซ้อนนะครับผมตอนแรกอยู่ที่ สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ บวกด้วย สามสิบสี่ สามสิบแปด สี่สิบสอง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายจากการโจมตีตอนนี้ครับกลายเป็น สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบแปด สามสิบหก บวกด้วย สามสิบหก สี่สิบสาม ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด ต่อความเสียหาย damage นะครับผมตัวของคาริสตาเนี่ยมีการปรับนะในส่วนของโบนัส เอ ดี นะครับผมที่แรงขึ้นค่อนข้างเยอะมากๆนะตอนแรกเนี่ย ตอนแรกนะครับมันจะตันอยู่ที่ สามสิบสี่ แล้วไปจบที่ สี่สิบหก ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น ไปเติมที่ สามสิบหก นะแล้วก็ไปจบที่ ห้าสิบเจ็ด นะโหการกระตุกของคาริสตาจะรุนแรงยิ่งขึ้นนะแล้วก็ damage พื้นฐานนะตอนแรกจะเริ่มจาก สิบสอง จนถึง ยี่สิบสี่ ตอนนี้กลายเป็น สิบสอง แล้วไปจบที่ สามสิบหก ครับ damage จะเริ่มตั้งแต่ขั้นสองนะจะเพิ่มมาอย่างละสี่หน่วยเลย ต่อมาครับเป็นตัวของ Jinx นะครับผม Jinx มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ status พื้นฐานนะความเสียหายต่อการโจมตีเลเวลก็คือพลังโจมตีต่อเลเวลเหมือนกับตัวของคาริสตานะครับตอนแรกจะอยู่ที่ สี่ หน่วยตอนนี้กลายเป็น สี่จุดห้า นะแล้วก็ความเร็วโจมตีต่อเลเวลครับตอนแรกนะครับผมตัวของ Jinx นะครับจะมีความเร็วโจมตีนะต่อเลเวลที่ได้เพิ่มขึ้นมาทีละ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลายเป็น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะโอ้ตัวของ Jinx เนี่ยจะได้ damage ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ตีเร็วขึ้นด้วยนะน่าสนใจมากนะสำหรับ hyper carry ตัวนี้ใน patch หน้าและต่อมานะครับผมโอ้โห เป็นตัวที่เรียกได้ว่า top form มากๆนะผมใช้แต่ rank อยู่นะตอนนี้ครับคือตัวของทวิสนั่นเองนะครับผมเจ้าหนูผีนะอ่าทวิสนะครับผมจะได้รับปรับในเรื่องของ status พื้นฐานนะครับผมพลังโจมตีต่อเลเวลครับตอนแรกจะเพิ่มที่ สามจุดห้า ตอนนี้กลายเป็น สี่จุดห้า แทน แล้วก็ skill ที่สามนะครับผมผมขอเรียกว่า X ปังแล้วกันนะผมติดชื่อ skill ใหม่อ่ะติดชื่อ skill เก่าของทวิสนะครับผม skill นี้ครับผมตอนแรกน่าจะใช้ mana อยู่ที่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะตอนนี้จะกลายเป็น สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า นะโอ้ตัวของทวิสน่าจะกด X ปังได้ใช้ mana น้อยลงนะก็ค่อนข้างดีเลยแล้วก็โบนัสนะครับผมการสร้างความเสียหายซ้อนนะโบนัสความเสียหายจากการโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกด้วยพลังความสามารถ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลายเป็นบวกด้วยความเสียหายจากการโจมตี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกด้วยความสามารถนะครับผม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไอ้พลังความสามารถเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นพลังเวทนะครับผมคือในส่วนของพลังเวทเนี่ยจะสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมครับแต่ในส่วนของโบนัส เอ ดี เนี่ยมันเพิ่มมา สี่สิบสอง จากตอนแรก สามสิบ นะก็ตัวของทวิตเนี่ยจะกระตุกพิษได้รุนแรงยิ่งขึ้นนะถ้าเกิดมี ห้า stack แล้วก็ Spray and Pray นะครับผม skill ultimate ของทวิสนะครับผม cooldown ครับจะอยู่ที่ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ ครับตอนนี้กลายเป็น เจ็ดสิบ หกสิบห้า แล้วก็ หกสิบ วินาที แล้วก็โบนัสความเสียหายจากการโจมตีนะครับผมตอนแรกจะอยู่ที่ ยี่สิบ สามสิบห้า ห้าสิบ นะครับผมตอนนี้กลายเป็น สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ นะตัวของทวิสเนี่ยได้รับ buff ครับผม skill ที่สามและ ultimate นะครับผมพอกดแล้วจะมี damage ที่แรงขึ้น cooldown ไวขึ้น skill สามกระตุกพิษได้น่ากลัวขึ้นก็เจ้าหนูผีตัวนี้จะน่ากลัวยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนใน patch หน้านะ ต่อมาเป็นตัวของป้าแอมนะครับผมป้าแอมเบสซ่าครับผมตอนแรกนะครับผม status พื้นฐานของเขาพลังโจมตีอยู่ที่ หกสิบสอง หน่วยตอนนี้กลายเป็น ห้าสิบแปด หน่วยหายไป สี่ หน่วยนะแล้วก็ skill passive แล้วความเสียหายพื้นฐานนะตอนแรกจะอยู่ที่ สิบสี่ แล้วก็ไปจบที่ สี่สิบเก้า ตอนนี้กลายเป็น ห้า นะครับแล้วก็ไปจบที่ สี่สิบ นะโอ้โหลดค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับผม cooldown นะครับตอนแรกจะอยู่ที่ สิบ วินะครับผมแล้วก็ไปจบที่ เจ็ด วินะครับตอนนี้กลายเป็น สิบสอง สิบเอ็ด สิบเก้า นะโอ้ตัวของ อาร์ เอ็ม r e s a เนี่ยโดน nerf นะครับผมในส่วนของ Passive นะครับผมติดตัว status พื้นฐานคือโดน nerf หมดเลยนะครับผมโอ้โหค่อนข้าง ค่อนข้างแบบว่าโดนหนักนะสำหรับป้าแอมของเรานะเพราะว่าตัวของ Ambessa เนี่ยเป็นตัวที่ เข้ามาแล้วก็โดน nerf รัวๆเลยนะด้วยความที่ว่าตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างโกงนะ มาก็จะเป็นตัวของเคลนะครับผมเคลนะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ status พื้นฐานครับพลังโจมตีต่อเลเวลครับตอนแรกอยู่ที่อ่าไม่ใช่พลังโจมตีพื้นฐานครับตอนแรกจะอยู่ที่ห้าสิบสองตอนนี้กลายเป็นห้าสิบหน่วยแล้วก็พลังโจมตีต่อเลเวลครับตอนแรกจะอยู่ที่ สามจุดห้า ตอนนี้กลายเป็นสามหน่วยแทนนะเคลโดน nerf นะครับผมโอ้แปลว่า patch นี้เคลค่อนข้างเก่งนะ แล้วก็ skill ที่สามนะครับผมโบนัสความเสียหายแบบ passive นะพลังความสามารถหรือพลังเวทนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์โบนัสความเสียหายจากการโจมตีนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้กลายเป็นโบนัสพลังเวทนะครับอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วโบนัสความเสียหายจากการโจมตีหรือโบนัส เอ ดี อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะอ่าเป็นการปรับ nerf ในเรื่องของเคล เอ ดี นะที่ค่อนข้างมาแรงใน patch นี้นะเพราะว่าเคลใน patch ปัจจุบันเนี่ยเขาเอานิยมไปเล่นในสาย critical กันนะออกพวก Bloodthirst เหมือนพวก carry อะไรพวกนี้เล่นสาย cri เลยนะปรับแบบนี้ก็คือเคล เอ ดี โดน nerf ครับคือทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาต้องการให้เคลกลับไปเล่นเป็นโหมดเวทเหมือนเดิมนั่นเอง ต่อมาครับเป็นตัวของคอกีนะครับผมปรับอะไรมาดูกัน passive ของคอกินะครับผมการโจมตีพื้นฐานนะครับผมและดาบเวทจะสร้างโบนัสความเสียหายจริง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้การโจมตีพื้นฐานนะครับผมและดาบเวทมนต์สร้างโบนัสความเสียหายจริงเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะโอ้โดน nerf นะครับผมตอนแรกอยู่ที่ ยี่สิบ ตอนนี้กลายเป็น สิบหก นะครับผมตัวของคอกิเนี่ยก็จะใช้ passive ในเรื่องของการยิงโบนัส True Damage ได้น้อยลงนะหายไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ skill ที่สามครับโบนัสความเสียหายจากการโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะตอนนี้กลายเป็นโบนัสความเสียหายจากการโจมตีเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับผมหายไป สิบเปอร์เซ็นต์นะคอกิครับมีการ nerf นะครับทั้ง passive แล้วก็ skill หนึ่งนะ skill กดเลนของเขาเลยต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไอเทมแล้วนะที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมไอเทมชิ้นแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะความเสียหายจากการโจมตีครับตอนแรกอยู่ที่ สี่สิบห้า ตอนนี้กลายเป็น ห้าสิบ นะครับผมก็เป็น stack อา stack พื้นฐานนะครับผมแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ครับตอนแรกเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้กลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็การโจมตีครั้งที่ห้าครับจะสร้างโบนัสความเสียหายนะครับผมตอนนี้กลายเป็นการโจมตีครั้งที่สี่จะสร้างโบนัสความเสียหายแทนก็อ่ามีการ nerf ในเรื่องของอ่าไม่ใช่ครับไม่ได้ nerf ขออภัยครับเป็นการ buff นะครับทั้ง damage นะที่เพิ่มขึ้นห้าหน่วยความเร็วเคลื่อนที่ที่เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นจากสี่กลายเป็นห้าแล้วก็การ passive ในเรื่องของการโจมตีครั้งที่ห้าจะสร้างโบนัสความเสียหายนะตอนนี้กลายเป็นเพียงแค่สี่ครั้งก็ passive ติดแล้วนะต่อมาครับผมก็อันนี้นะครับผมเขาบอกว่า trigger สูงสุดสามครั้งทุกๆสิบสองวินาทีนะครับผมตอนนี้กลายเป็น trigger สูงสุดสามครั้งทุกๆสิบวินาทีอ่าในเรื่องนี้นะครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็คือตัวของไอ้น้ำตา mana เนี่ยคือมันจะเวลาเราใช้ skill นะครับผมมันจะทำการเพิ่มนะครับโบนัส mana ถาวรให้กับเรานะทุกๆสิบสองวินะก็จะเพิ่มประมาณสามครั้งใช่ไหมตอนนี้ครับผมไอความสามารถเนี้ยมันจะเพิ่มสูงสุดสามครั้งทุกๆสิบวิก็นั่นหมายความว่าเป็นการลดระยะเวลานะตัวของอ่าเชียร์เนี่ยน่าจะ buff นะครับผมในเรื่องของการที่เก็บหยดน้ำได้ไวขึ้นนั่นเอง ต่อมาครับก็จะเป็นไอเทมที่มีการนะครับ combo คู่กับหยดน้ำชิ้นแรกนะครับผมอันนี้นะครับผม mana สูงสุดถ้าเพิ่มขึ้นเมื่อใช้ mana ตอนแรกนะอยู่ที่สิบห้าตอนนี้กลายเป็นสิบแปดนะแล้วก็ trigger สูงสุดก็จะเหมือนกับตัวของเชียร์เลยนั่นเองก็คือตัวของมานาโมนินะครับผมอันเนี้ยเวลาเราใช้ skill หรือทำการโจมตีปกตินะครับผมเราจะได้โบนัส mana ถาวรมาสิบห้าหน่วยครับตอนนี้กลายเป็นสิบแปดหน่วยแทนนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวของสายเวทนะครับผมกระทามานาที่คล้ายๆกับตัวของมานาโมเนะนะแต่จะให้ความสามารถที่แตกต่างกันก็คือตัวของมานาโมเนะมันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความเสียหายนะแต่ตัวของคาถาเนี่ยมันจะมีโล่เวทเด้งขึ้นมานะ โอเคก็มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกับตัวของมานาโมเนะเลยครับในเรื่องของการใช้มานาครับผมเวลาใช้ skill โดนศัตรูนะทำการเพิ่มมานาถาวรนะตอนแรกสิบห้าหน่วยตอนนี้กลายเป็นสิบแปดนะ ก็เป็นตัวของสายแท้งนะครับผมเกาะที่มีความสามารถเหมือนกับตัวของมานาโมเนะหรือกระทามานาที่ใช้ตัวของน้ำตาออกเหมือนกันนะอันนี้ครับผมมานาสูงสุดเพิ่มขึ้นเมื่อใช้มานานะครับผมจากสิบห้าก็กลายเป็นสิบแปดนะก็คือ buff เหมือนกันหมดเลยครับเอาตั้งแต่ตัวของน้ำตามานานะครับผมมาจนถึงไอเทมเกาะเนี่ยก็คือความสามารถปรับเหมือนกันหมดเลยเป็นการ buff นะให้เราเนี่ยมาออกไอเทมพวกนี้กันให้มากขึ้นนั่นเองนะซึ่งตัวของมานาโมเนะเนี่ยมีหลายตัวที่ออกมากเยอะมากนะในณปัจจุบันแต่ตัวของสายเวทเนี่ยก็จะมีบางตัวนะที่ผมเห็นว่าเขาออกกันก็จะหลักๆเลยในที่ผมเห็นบ่อยๆเลยจะเป็นตัวของคาซาดินนะขาดไม่ได้เลยนะครับหรือตัวของไรส์เป็นต้นนั่นเองก็สองตัวเนี้ยได้รับผลกระทบจากไอเทมชิ้นนี้นะก็ต้องมารอดูกันว่าการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้ตัวของมันนั้นจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับแชมเปี้ยนเหล่านี้มากแค่ไหนนะผมก็จะเป็นในส่วนของซันไฟหรือเกาะเผานั่นเองนะครับผม status นะครับผมตอนแรกนะจะให้พลังชีวิตนะอยู่ที่ห้าร้อยแต่ตอนนี้กลายเป็นสี่ร้อยยี่สิบห้า status ใหม่ครับผมเพิ่มเกาะมายี่สิบหน่วยนะแล้วก็ไอเทมที่ออกนะครับผมตอนแรกนะจะมีอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะเกาะไฟอันเล็กนะครับผม หนึ่งพัน นะครับผมตอนนี้ครับผมบวกด้วยหกร้อยตอนนี้ครับผมกลายเป็นตัวของ มีการเพิ่มตัวของ Ruby Crystal เข้ามานะครับผมตัวของอาเกาะไฟเนี่ยจะมี อาการที่ออกง่ายขึ้นนะความรู้สึกส่วนตัวผมในการที่แบบว่าปรับเปลี่ยนแบบนี้นะครับผมก็คือมันจะเอาไอเทมนะครับผมที่มีราคาที่ถูกลงนะครับผมเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันเท่ากับว่า ตัวของเกาะไฟเนี่ยมันจะขึ้นง่ายขึ้นพอเวลาเราออกแบบของชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาอะไรประมาณนี้แล้วก็จะออกของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนั้นมาก่อนทำให้ตัวของเราเนี่ยมี stack ที่สูงขึ้นนะออกพวกเกาะมานะครับผมหรือออกตัวของเลือดมานะอย่างละห้าร้อยเงี้ยตัวของเราก็จะมีโบนัสในเรื่องของเกาะหรือพลังชีวิตเพิ่มเติมเข้ามาก่อนที่เราจะไปขึ้นเกาะไฟก็ค่อนข้างดีครับผม ตัดในส่วนนี้ออกไปนะหนึ่งร้อย อา หนึ่งพันโกนะกลายมาเป็นสองชิ้นนี้ครับผมอย่างละห้าร้อยแล้วก็เลือกได้ว่าเราจะออกอะไรนะครับผมก็ทำให้ตัวของซันไฟเนี่ยราคามันก็จะถูกลงไปเรื่อยๆนะเราไม่จำเป็นต้องแบบฟาร์มเพื่อให้ได้เงินเยอะๆเพื่อมาออกของราคา หนึ่งพัน โกอะไรประมาณนี้ก็ค่อนข้างดีนะ มาเนี่ยก็จะเป็นตัวของไอเทมชิ้นสุดท้ายอย่างตัวของ Bloodthirster นะครับผมราคานะตอนแรกอยู่ที่ สามพัน ทองตอนนี้นะครับกลายเป็น สามพันหนึ่ง นะแล้วก็จะมีความสามารถนะที่โดน nerf ก็คือเกราะนะครับผมตอนแรกอยู่ที่ ยี่สิบ หน่วยตอนนี้กลายเป็น สิบ หน่วยแทนแล้วก็โบนัสนะครับผมต้านทานเวทมนต์ตอนแรกจะอยู่ที่ ยี่สิบ ครับตอนนี้กลายเป็น สิบ นะก็ไอเทมชิ้นนี้นี่ โดน nerf นะครับผมให้แพงขึ้นแล้วก็มีการลดเกราะกับต้านเวทด้วย ซึ่งค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะไอเทมชิ้นนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้าง OP มากๆใน patch นี้นะเด้งเลือดแรงมีคีมี damage มีความเร็วโจมตีนะครับผมแถมยังมีโล่เด้งขึ้นมาแล้วมีเกราะอีกนะการปรับแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำให้ตัวของ Assassin หรือตัวล้วงๆเนี่ยล้วง carry ได้ง่ายขึ้นนะเพราะ patch นี้บอกเลยว่า carry ค่อนข้างเก่งมากๆจากการปรับไอเทมเหล่านี้ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับผมของ patch หกจุดสอง C นะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้เกมเราอัปเดตแบบต่อเนื่องเลยนะค่อนข้างที่จะดีมากๆนะทำให้ตัวเกมเนี่ยดูไม่เหมือนเกมตายแล้วนะอัปเดตขนาดนี้นะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยครับทุกคนมีความรู้สึกยังไงกันบ้างกับ WildRift Patch หกจุดสอง C นะก็มาอธิบายนะครับผมแชร์นะครับผมความคิดเห็นกันได้นะหรือส่วนตรงไหนที่ผมพูดผิดพลาดไปก็สามารถแก้ไขได้ด้วยนะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย